วันนี้ผมอยู่ที่บ้านคำนกกกนะครับ อันตำบลยังก็พอหึ
ตำบลหนองแวงครับ
ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงเนาะ
ครับ
อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมมื้อนี้ผมอยู่ที่สวนไอ้ยังครับนี่
จุ้ยครับชื่อจุ้ย
ไอ้จุ้ยเนาะไอ้ไอ้ไอ้จุ้ยเนาะสวนไอ้จุ้ยเนาะกำลังย่อยถิงถิงอยู่นี่ ยางจักมีดไอ้นี่
หกเจ็ดครับ
ยางเจ็ดมีดเนาะ
เป็นมีดอันนี้ของต้นเดียวนี่เนาะ
ของต้นเดียวแมนแมนบ่นี่
ครับของต้นเดียวครับอันนี้
บ่บ่ได้เอาต้นอื่นมาใส่เนาะ
บัว
เนี่ยดีขนาดครับไอ้ฉีดไปจักรอบแล้วอัน ยางเขานี่
สามครับ
ฉีดไปสามเถื่อเนาะรอบที่สามนี่หันล่าสุดมือใดไอ้จะพ่นไปแล้วมือ้ใด
ครับ ไอ สองมือของยานี่ครับ
ก่อนเขาสิพ่นปุ๋ยโตหาปอพี่เมียมเข้าไปนี่ครับยางเขามันมีปัญหาอหย่าง ยางเขามีปัญหาเนี่ยใด
ยางบ่ออก หน้าบ่ยางตายครับ
ยางหนาตายหลายเป็นบ่
ครับ
อ่ามือนี้เขาสิพามาเบิ่งครับเทั้งยางหนาตายเทั้งยางบ่ค่อยออกมันบ่
ครับ
แต่ตั้งแต่กี้ ยางยางเขานี่หันเคยเก็บขายได้รอบละจักโลก่อนที่สิพ่นปุ๋ยน้ำ
สองสอบสามสอบมั้งครับ
สองสอบสามสอบสองสอบสามสอบได้เท่าละสองร้อยกิโลติ
ครับ
อ๋อสองร้อยกิโลบัดนี้งวดงวดบางยางได้จักโล
สี่ร้อยก็โล
ขอโทษ
สี่ร้อยห้าสิบสอง
สี่ร้อยห้าสิบสอง มันขึ้นมาเท่าโตหนึ่งหัวตัวหัน
ผู้แล้วครับ
ขึ้นมาเท่าโตตั้งตั้งแต่กี้ได้สามสอบมันเถอะ
ครับสามสอบ
รอบบางยาได้ หก
หก
ปาดขึ้นมาเท่าโตรอบนี้คิดว่าสิได้หลายปานใดรอบนี้
ซ้ำเก่าผม
รอบนี้ ซ้ำเก่า
ยังซ้ำเก่านี่ละว่าเกินนี่ดอก
โอ้ ยังออกคือเก่าอยู่แม่นบ่ยางเฮานี่
ครับ
มื้อมื้อนี้วันที่สิบสิบสี่แล้วนะครับเด้อครับถ้าว่าถ้าเป็นยางที่ว่าท่ายาเล่งนะครับ เกาหัวแล้ว แต่ว่าอันนี้ยางเฮาพ่นปุ๋ยมันก็เลย ออกอยู่คือเก่าเนาะพ่อเนาะอ่ะยางไปเบิ่งต้นไม้นำเนี่ยมานี่
เดี๋ยวข้าเจ้าสิว่าเบิ่งแต่ต้นเดียวนี่
อ่าเบิ่งหลายๆต้น โอ้อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเรียนเลย
มีดหนึ่งนะครับนี่มีดหนึ่งนะครับนี่
เดียวนะคะ
มีดเดียวเด้อนี่เด้อ เฮาฉีดจักเทือจะจะคอยเห็นความเปลี่ยนแปลงยางเฮานี่ครับ
สองเทือสามเทือนะครับ
ฉีดสองเทือสามเทือนี่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยมันบ่
ครับ ครับ
ลักษณะอาการที่เปลี่ยนแปลงของต้นยางเฮานี่มันมันเปลี่ยนแปลงจังไดแน่อันที่เฮาสังเกตเห็น
น้ำยางเริ่มไหลเริ่มออก
อืม น้ำยางเริ่มออก
ครับครับ
เริ่มเริ่มออกหลายก็เก่าวันเถอะ
ครับ
อ๋อแล้วก็น้ำยางนี่เป็นจังไดคนดีอยู่บ่
กับคนอยู่ครับ
น้ำยางคนดีเนาะไปปล่อยถิ่มไว้แล้วบางทีก็เลยมาเปิดใหม่
ครับ ครับ
มีน้ำยางให้พ่อได้ แก้แก้อยู่นี่อ่าพ่อได้แก้อยู่นี่
ว่าได้ใส่อยู่ ตะกี้แห้งว่าได้ออกเลยเลย
แต่ตะกี้แหงบ่มีเลยมันบ่
บ่มีเลยเด้
บ่มีเลยมันบ่
ครับป้าทิมแล้ว
โอ้นี่นี่ นี่ห้อยจอนี่ครับนี่มาเบิ่ง เพิ่นกรีดล่าสุดแล้วมันก็สิบ่มีน้ำยางนะเพิ่นก็เลยถิ่ม
บ่ออกครับ
ครับมันบ่ออก ครับอันนี้อันนี้เฮาเข้าใจครับถ้ามันบ่ออกบ่มีผู้ใดเป็นบืนกรีด ครับใบบ่มีแล้วนะครับเนาะอ่าใบไม่มีแต่ก็ยังมีอาหารมาสร้างเป็นน้ำยางอยู่นะครับ ก็ยังมีอาหารเพราะว่าเขาเติมด้วยสั่น
ต้นนี้บ่ออกดอกต้นนี้บ่มี
อืม อ๋อตั้งแต่กี้ต้นนี้บ่มีคือกัน
ครับบ่มีตายคือกันเลยเกิดไหม
ตาย อ๋อมาเปิดใหม่
กำลังขึ้นมากำลังขึ้นมา
อืมเขาเคยใส่ยาเร่งมาก่อนอยู่บ่ครับนี่
ใส่อยู่ครับ
อันผู้เขาเจ้ากี่ก้อนหันบ่
ครับ
แต่ตั้งแต่กี้ไอ้เราบ่ได้อยู่บ้านเนาะ
ครับผมบ่ได้อยู่บ้าน
แต่แต่กี้บ่ได้อยู่บ้าน
ครับ
ให้พี่น้องอยู่ทางบ้านกรีดแล้วบ่ที่นี่ก็จักเขาใส่หรือบ่ใส่มันบ่
ครับ ครับ
แต่ว่าหัน
ใส่
ผู้อีพ่ออยู่นี่ใส่มันบ่
ใช่อยู่อีพอแล้ว
เห็นว่า รับประทานใส่
โอ้ แม่นครับบาดนี้เออหูความลับแล้วผู้นี้เป็นผู้ขายยาเร่ง
ไปซื้อน้ำพรกัน
พ่อ
เออ
พ่อออกไปธุระนะเพิ่นขี่รถไปน้ำพ่อเพิ่นบอกให้พ่อจอดที่ร้านขายปุ๋ยให้
เออ พาไปซื้อนะพ่อเนาะ
ครับอ
เออื
มครับ
เพิ่นลงไปซื้อเพิ่นเลยโอ้ซื้อหยังอ่ายาเร่งกระทะอย่างแล้วว่ะ
เพิ่น เพิ่นซื้อเบอร์ไหนพ่อ
เบอร์อะไรล่ะเบอร์ห้าบ่
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์ห้าสุดยอดเลย
อมรินเบอร์ห้าแล้ว
เอ้ยสุด
เอาเดี๋ยวนี้
เออ
ยอดสุดยอดอืม
เจ้าของสวนเพิ่นมาแล้วเพิ่นเช่าใส่แล้ว
ครับ
ผมบ่ใส่ผมบ่ใส่ยา
แสดงว่า แสดงว่าก้อนหนานี่หันเคยใส่ยาเล็งมาเนาะ
ครับ
แล้วบัดที่นี่บัดนี้เวลาเขามาเปิดกรีดบัดนี้มันมันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่า มันบ่ค่อยมีน้ำยางหั่นบ่
ครับ บ่มีบ่ออกเลยแล้ว
เขากังวลอยู่บ่ว่ายางเขาบ่ออกนี่เขาเครียดเขามีความเครียดอยู่บ่เอาถาม
มีครับมี
ตรงๆเครียดอยู่มันบ่
เครียด
ยางมันคือบ่ออกสิ
ยางบ่ออก
อืม อ๋อ
<laughs> ไอ้ที่ตัดต้นทิ่มเลยเด้ผม
โอ้ว่าสิตัดต้นทิ่มเลย
ว่าจะขายแล้วจะปลูกไหม
อ๋อมันบ่ออกหลายหั่น
มันบ่ออกเครื่องสวนพุ่นเนาะ
เออ
เอออีพอทันละบอก
อ๋อแบบ
แม่นครับ
บ่ให้โค่น
แบบ มันพอทันว่าบ่ต้องโค่นว่าติ
อันนี้อันนี้ไปลองเบิ่งเพิ่นว่า
เออแล้วลองลองเอานี่ไปฉีดเบิ่งสิ
ครับ
ขอบคุณพอทันที่เพิ่นแนะนำนั่นนี่เนาะอ้าย
โอ้ อืมยางทั้งหมดจากไรก่อนอะไรนี่
ห่วยมันหาไรกว่า
พ่อแดงของเฮา
ตัวพุ่นพวก
เฮารู้สึกว่ายางเฮานี่ดีขึ้นจังไดเนี่ย ไอ้ที่เฮาเห็นนี่
นี่ น้ำยางไหลดีครับน้ำยางออกก็ไหลก็เก่าหน้ายางก็ไข่ก็เก่าอยู่ดีขึ้นเร็ว
น้ำยางไหลดี น้ำยางออกหลายก็เก่า อืมมันดีขึ้นเร็วแต่มันสะมันสะสมเร็วมันบ่
ครับ
แล้วก็นามันนี่หันปกติหนายางคันเขาเขาจีนนี่ขาดขาดขาดอาหารมันจะบ่เป็นแดงๆสิเด้ อันนี้อันนั้นหนายางสิเป็นแดงๆคือยังอันน้ำตาลนี่อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลทางด่วนกับกรดอะมิโน
อืม
ไอ้ที่มันเข้าหนายางได้นี่คือน้ำตาลทางด่วนกับกรดอะมิโนเด้ปุ๋ยเขาบ่ได้ ถ้าเป็นปุ๋ยนี่ต้องใส่ทั้งหากกับใส่ทั้งใบอย่างเดียว
ครับ แม่น
ไอ้ตัวที่มันเข้านี่คือกรดอะมิโน กับน้ำตาลทางด่วน ไอ้ตัวตัวมันช่องหันกับแมนอยู่ในปุ๋ยเฮากับแมน ครับมันมันมีทั้งกรดอะมิโนมันมีทั้งน้ำตาลทางด่วนอยู่ในหัน ครับนี่ อ๋อกับ ก็ได้แก้อยู่นี่เห็นบ่ ยางว่าสิโค่นแล้ว ยางว่าสิตัดแล้ว
ครับ
อ่ายางว่าสิตัดแล้วยางว่าสิโค่นแล้วคิดสิโค่นอยู่บ่บัด
บ่ครับ
บ่โค่นแล้วมันบ่เศร้าโค่นแล้วมันบ่
หลายปีอยู่
หูละอีกโดนหูละ
เอออีกโดนอยู่ครับบานี้ลักษณะนี่หันถ้ามันเฮ็ดให้เฮาได้กรีดได้อีกจักเศร้าปีสามสิบปี แล้วก็แห่งกรีดแห่งจะสิได้หลายขึ้นไอ้คิดว่า ความสุข ไอ้คิดว่าสิมีความสุขขนาดใดลองบอกสู่ฟังหน่อย
นี่แหละครับมันออกลายกันมีความสุขอันกีแล้ว
ขายเลยติ
อันกีแล้วบ่ออกมันก็เฮ็ดเอ็มเลอยู่แล้วบ้าน
ยาง ยางหาไรยางหาไรได้หกสอบสิได้สี่ร้อยกิโลเลยบ่ธรรมดาได้ครับ ยางห่างๆยางสิว่าที่ตัดโคนแล้ว
อือ
อืม
ใหม่แล้วของเราใหม่
จาก จากสองร้อยกว่าโล มาเป็นสี่ร้อยกว่าโลนี่ มันขึ้นเท่าโตนี่บ่บ่ธรรมดาเด้อันนี้ อันนี้แค่เริ่มต้น
ขึ้นมาขึ้นตอนแรกดิ
อืมขึ้นก็ขึ้นตอนใบบ่มีนี่นะ
ตอนไปมันสุดยอดพี่น้อง
เออ ขึ้นขึ้นตอนใบบ่มีคันขึ้นตอนใบเขียวๆตอนฝนตกนำๆยกข้าเจ้าก็จะว่าปกติอยู่นะอันนี้มันบ่บ่ปกติแล้ว รู้สึกว่าเจ้าของนี่โชคดีบ่
ดีอยู่ครับ ดีดี